รู้จักกับคนนั้นเหรอ เออเดาได้แล้ว
อ่ะ
เขาคิดว่าสี่สิบอะ
อันนั้นคุณหรือเปล่า
<laughs> อยากตกตึกปะ
แล้วสรุปจะให้เราเรียกคุณว่าอะไรครับ
แล้วเราสนิทกันยังอะคะ
แล้วคุณคิดว่าเราสนิทกันหรือยังครับ
ไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่รู้จักคนดีเลยอะ
ใช่ครับแจ็คกี้ไม่ stream
คุณเป็นอะไรอะคะ
<laughs> คอตกแล้ว
เอาปอกคอไหม
หึ โอ้โหไม่ค่อยได้ยินเลย
เห็นคุณคอตกอะเอาปอกคอไหม
โห
แจ็คกี้แอบแซบครับ
เออมานากระเป๋าหนึ่งหกหกค่ะ
เนียนๆหน่อยพี่เนียนก็เฮียแล้วดูชุดผมดิ
ใช่ค่ะมานาคือไปส่ง
โคตรเด่นเลย
อยากรู้จัก
มันจะแอบยังไงอะ
ดีเหรอ
มันไม่มีที่แอบเลย
หรือว่ายังไงครับที่คุณพูดเมื่อกี้
ก็แล้วแต่คุณไง
ต้องทำยังไงครับ
จะไปรู้ไหมคะเนี่ย
อ้าว แล้วผมต้องทำไงถึงจะรู้จักคุณดีอะ
นอน <laughs>
หมอต้องทำไงอะถึงจะรู้จักคนดีอะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ปกติคนเขาจะสนิทกันเขาต้องทำอะไรกันก่อนนะ
ก็ต้องมาเจอกันบ่อยๆมั้ง ใช่ปะ
ถ้าลุงอยู่อะแจ็คกี้น่าจะโดนแล้วเนี่ยคอตกอย่างเงี้ย
เจอกันบ่อย
<laughs> โดนด่าแล้ว
ก็ต้องมีเวลาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะ
ๆได้แล้วครับ
แต่หมอไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
เราไม่ติดนะ
ไม่ติดนะคืออะไร
ไม่มีเวลาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถ้าหมอไม่ว่างเลยอะคะ
ไม่ว่างเพราะอะไรอะครับ
บอกไปแล้วผมบอกไปแล้วไม่ยอมขึ้น
ถ้าเพราะทำงานเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะ
stream อะแซวไปแล้วรอบนึง
ก็ดีค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าไม่ว่างเราไปอยู่กับหนุ่มๆคนอื่นก็
ก็ผมบอกแล้ว แมวไม่อยู่หนูล่าเริงผมบอกแล้วไง
น่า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 กำหมัดอยู่นะ
เราไม่ใช่คนนะ
แมว
เรา
คุณบัง
ไม่อยู่หนูล่าเริง
เป็นยังไง ฮะ อะไรนะ
เราไม่ใช่คนนะคุณบัง
เราเป็นยังไงอะเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่
เออเอาไม้มาดัดคอดิ
ก็ฉายาคนไม่ใช่เหรอคุณบังอะ
คอตกเหรอ
มันแค่โจ๊กเฉย
อะไรคือโจ๊กอะ
เซิร์กไม่รู้ว่าเซิร์ก
โจ๊กที่กินตอนเช้าหรือเปล่า
ยังไม่เข้าเมืองเลยนะผมยังไม่
ๆจะไปกินด้วยกันเหรอครับ
ยังไม่เห็นในเมืองเลย
ร้านไหนอะคะ
ถ่ายรูปไว้ <laughs> โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปไว้เลยเหรอ
ขออะไร
ป้า
ร้านไหนอร่อยบ้างครับ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ร้านไหน <laughs> ร้านไหนอร่อยล่ะ
<laughs> ถ้าถ่ายรูปไว้อะเรื่องใหญ่นะ <laughs> ผมคิดซะว่าผมเป็นอากาศแล้วกัน
หืม
หืม
เราไม่รู้เราไม่เราไม่ค่อยได้กินโจ๊กอะครับคุณกินบ่อยเหรอ
เราไม่รู้อะ ปกติเราไม่ค่อยโจ๊กอะ
ปกติกินอะไรครับ
กินอาหารเม็ดมั้งถามมาได้
เออเนี่ยผมไม่คือผมจะให้ดูว่าแชทเนี่ยแชทดูนะแจ็คกี้มันนัว
โห เอาไปดีกรีหรือว่า
สรุป
แจ็คกี้แจ็คกี้มันแอบแซบคนเดียวอ่ะมันไม่แบ่งแชทเลยนัวคนเดียว
อุ๊ย ชอบอาหารเปียก ไม่ใช่ละ
ผมเลยมานี่ไงมาแบบเหมือนถ่ายทอดให้ดูว่าเนี่ย
คุณสรุปเราจะเดาได้ยังอะ
ให้ถ่าย
แจ็คไม่ stream เนี่ยเนี่ยแล้วดูดิด
ถ้าเราเดาถูกอะ
ูสิ่งที่มันทำ
เราให้ของขวัญคุณอย่างหนึ่ง
<laughs> มันนัวแบบนัวไม่หยุดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืมแต่เราไม่บอกนะว่าเป็นอะไร
งั้นเดา
นัวไม่หยุดจริงๆอ่ะ
อ้าว งี้คุณก็ เอาอะไรมาให้ก็ได้อะดิ
อือฮึ
งั้นเราขอเลขนี้แล้วกันสองสอง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ขึ้นแจ็คน่าจะพักครับดูทรงแล้วน่าจะ
โอเคแพ้ก็คือแพ้
พักแหละ แจ็คกี้ stream stream ทุกวันเลยนะที่ผมเห็นนะ
มากไป
stream เยอะกว่าผมอีกนะผม stream บางทีผมก็หยุดอาทิตย์หนึ่งหยุดสองสามครั้งอะไรเงี้ย
อะว่ามาอีกเหรอ
ของแจ็คกี้นี่ทุกวันเลยนะ
ให้โอกาสเดาอีกรอบเหรอ
เขาคงแบบอยากพักแหละ
ให้อีกสามรอบเลยอ่ะ
ดูออก
อืมหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าอ่ะ น้อยไปครับ
สองศูนย์
อืมแจ็คพักเดือนนี้หยุดไปสองวัน
เราคิดแบบ ใช่เปล่า
ให้ให้เขาให้แจ็คพักอ่ะดีแล้วให้มันพักบ้าง
ขอคิดได้ด้วยเหรอ
นัวไม่แบ่งแชทด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปแชท
ถูกดีไหมมันควรจะถูกไหม
รอรอแจ็คกี้ stream อ่ะไปแซวเลย
เราจะรู้ไหมอ่ะ
แชทอ่ะรอไปแซวเลย
เอาไปคิดแล้วกันว่าถูกหรือเปล่า
เอ้าคุณก็เฉลยเลยดี
ถ้าคุณคิดถ้าคุณคิดว่าเป็นคำตอบสุดท้ายคุณก็เก็บไปคิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกวันอื่น
เราเราคิดว่าโหวันอื่นอีกแล้ว นี่คุณให้เรารอมากี่วันละฮะ
ก็บอกเรามาหาคุณแต่ว่าคุณไม่ว่างไง
อ่ะฮะ ไม่เจอคนนี้
ถ้าผมถ่ายตอนเนี้ยแจ็คมันจะไปดิมัน
หึไม่เจอเหรอ
คุณก็คุณเป็นอ่าคุณปลอมตัวเป็นอะไรไม่รู้อะเมื่อวานอะ
จะมาอยู่คุยดิ เดี๋ยวดีเราให้ให้เขาคุยไปก่อน
โอป้าไงเผื่อคุณจะแบบสนใจโอป้าอย่างเราบ้าง
แล้วเราป้าเหรอถามจริง
เอาอบอบก็ได้อะ
เออเราว่าโอบก็เหมาะกับคุณนะ
ไม่ยาย่า
เหมือนผมเป็นอากาศอะตอนเนี้ย <laughs> ไม่มีใครเห็นผมอะ
แน่นอน กวนชะมัดเลย
คุยกันแบบไม่แคร์กันเลยอะไม่เกรงใจผมเลยอะดูดิ
ไม่ชิงธงเหรอคะปกติคุณชอบชิงธงนี่
ไม่เอาครับไม่ชอบแย่งกับใคร ความรักก็เช่นกัน
ใช่หรือเปล่า แล้วแต่เขาจะแอบฟังอีกนานไหม
ใช่
นัวนัว
เขาไม่อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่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 
ให้ใครอ่ะเพื่อนคนเหรอ
เอ เอฟ เค อยู่
ผู้เล่นใหม่ป่ะครับ
เอ เอฟเคอยู่
อ้าวจะไปรู้คุณไหมอะ
อ่ะแล้วเราจะไปรู้ว่าคุณไหมล่ะ
ดูเหมือนคุณสนิทกับเขาอะ
หรอ
เอาเมื่อวานเราเราเมื่อวานคุณว่าอะไรเรา
เอ เอฟเคอยู่เอ เอฟ เค อยู่
ว่าว่าอะไรครับ
คุณบอกอะไรเราไปนัวอะไรคืออะไร
<laughs> นิ่งไว้นิ่งไว้
เราเห็นคนกอดคุณด้วยเมื่อวานอะ
ขอบคุณร้อย bit ด้วยนะคะขอบคุณน้องภูมิร้อย
ที่ไหน
bit นะคะขอบคุณครับ
ที่โรงพยาบาล
อ๋อเขากอดเองเปล่า
ต่อหน้าต่อตา
เขากอดเองเปล่า
แล้วก็ยืนนิ่งด้วยนะ
เอาให้เราทำไงอ่ะ ให้เราเตะเขากลับเหรอ
อืม
เราเป็นหมอนะ เราต้องใจดีกับทุกคนดิ
เอ เอฟ เค อยู่ เอ เอฟ เค อยู่ ไอโจน่าเกลียด
กอดฟรีเหรอะครับโครงการกอดฟรีเหรอะฟรีฮักเหรอ
ใช่อันนี้กอดดิ
ลุง เชื่อผม
ให้กอดฟรี
ไอ้แจ็คมันต้องโดนแบบนี้
ไม่เอาอะ
แอบนัวนักเหรอ
เราเลย
แอบนัวต้องสะกดรอยตาม ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เลิกคอตกจะเอาปลอกคอมาใส่นะ
คือถ้าถ้ามัน stream อะผมก็คงไม่มานี่หรอกผมคงไปแหละแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนดูไงว่าแบบเนี้ยเนี่ย
พายเปลี่ยนชุดหน่อยครับ
เลิกคอตกก่อน
คือ เบื้องหลัง เบื้องหลังแจ็คกี้ สายนัว
มันทำไงอะ
เอาก็เลิกคอตกก่อนดีเร็วๆ จะพาไป แต่ยังไงก็เหมือนลุงเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ ต่อให้มีคน ก็ไม่สามารถหยุดแจ็คกี้ได้
ที่คุณเหมือนป้าเรายังไม่พูดเลย
ภาษาชวันเลย
ต่อให้มีคนยืนมองก็เหอะ
แล้วเร็วเลิกคอตกก่อน
หยุดไม่อยู่แล้วอะคนเนี้ยชายคนเนี้ย
อ้อนก่อนดิ
เอาเอาเขาไม่อยู่จริงๆอะ
เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนเอ้าเป็นไรอ่ะทำไมอยู่กับที่อ่ะ
หึ
ทำไมคุณอยู่กับที่อ่ะ
มูนวอล์กมูนวอล์กครับ
กวนประสาท
แจ็คมันหิวนะ
ไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ
<laughs> มันหิวนะ
หึ
เปลี่ยนทำไม
เสียงเซิร์กลอยมาเลยอะ
ก็อยากไปเปลี่ยนเฉยๆอะ
อ๋อ หรือว่าแค่อยากให้เราพาไป
โอ้ย
ไม่รู้ดิ
<laughs> พาไปด้วย
คิดเอา
เดี๋ยวนะเพิ่งคุยกันตอนแรก
อ้อนกันดิ
โอ้โห
อยากฟังคำอ้อนหวานๆอ่ะ
อ้อนอะไรมีคนยืนมีคนยืนอยู่อ้อนอะไร
เขาเขาหลับแล้วคนนั้นน่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยว ไหนลองฟัง อยากรู้อะว่าคุณบางเขาจะอ้อนได้ขนาดไหน
ออนหน่อยแจ็คกี้ออนหน่อยแค่สี่ร้อยคนเอง
ไม่เอาเราอ้อนไม่เป็น
มีแต่อ้อนตีนใช่
ออนหน่อย
ปะช่างมันเถอะ
แจ็คกี้มันเขินอ่ะ
เอาไม่ไปเหรอ
เราขี้เกียจเดินอะ
หรือเปลี่ยน หรือว่าเปลี่ยนใจจะเอาให้เราฟังเธอมันร้ายนะเธอเนี่ย
ออนหน่อย
ให้เราอุ้มไปอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าอยากให้เราอุ้มอ่ะ อ้อนกันนี่
เราอ้อนคนไม่เป็นคนเขาอยู่
เขาไม่อยู่
<laughs> ไม่เอา
เนี่ยเขาไม่อยู่อ่ะ
เอฟ เคอยู่
เนี่ยเขายืนนิ่งเลยอะ เขานั่งสมาธิอยู่
หืม
ได้ข่าวว่าคุณอ้อนเก่งไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโคตรร้ายเลยอ่ะผมว่าผู้หญิงแม่งร้ายกว่าแจ็คกี้อะตอนเนี้ย
อืม
สักนิดนึงเนาะกระซิบก็ได้เรา
ผมว่าผู้หญิงแม่งร้ายกว่าแจ็คกี้อะตอนเนี้ย
สักนิดนึงเนาะกระซิบก็ได้เราไม่บอกใครหรอก
ไม่เอา
งั้นนอนรอนะ
ไอ้จุกมา
<laughs> สัญญา
ไอ้จุกมา
อ่ะฮะ
ไอ้จุกมา
สัญญาแล้วนะ
โอ้โหอ่ะคุยวันแรก นี่ขนาดวันแรกอะเนี่ย อุ้มกันแล้วอะ
อ้าว
ไปแล้ว
เขาคุยจบไปแล้วเหรอ
คุยจบแล้ว
ออกไม่ได้อะ
แจ็คกี้นี่เป็นคาสโนวาจริงๆนะฮะ สามารถทำให้ผู้หญิงใจอ่อนได้ เอาห้าวันแล้วเหรอคุยมาห้าวันแล้วเหรอนึกว่าคุยกันครั้งแรกอะเนี่ย เฮ้ยเว็บใครอะเว็บมึงเหรอจุก
เออเดี๋ยวกู
ขอบคุณที่รถไอ้นี่ไม่โดนขโมย
ปลดล็อกได้ปะปลดล็อกได้ปะ
แล้วก็แล้วก็
กูขึ้นไม่ได้วะ ไป
มาส่งหน่อยครับ
คุณนีนี่
ไป
ครับ
คุณนีนี่ คุณนีนี่
พี่อะน่ารักตลอดอะ
ว่าไงครับ
ตกลงผมจีบคุณได้ไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ ผมไม่มันไม่ได้หล่อแบบนั้นนี่แต่ผมน่ารักนะ ตึงเลยแล้วกัน
น่ารักไปกระทืบมาดิมึงไงจุก
นะคุณนีนี่ไม่ผมชอบผมชอบคุณนานแล้วจริง
เชี่ย
ก็เห็นชอบทุกคน
เออ
ๆผมชอบคุณเดียวคุณคนเดียวเลย จีบได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปตีกระแดงเอา
ตีอะไรไม่ตีไม่ชอบใช้กำลังอยากชนะด้วยหัวใจอ่ะ ไม่อยากชนะด้วยหัวไม้อ่ะได้ชนะด้วยหัวใจอ่ะ
ไม่ใช่เครียดไปเจอกันครับ
ว่าเขาเมินกูอ่ะ
ไอจุกไอจุกมึงมึงไปมึงไปแจ็คดิไอแจ็คไปไหนแล้วอะซ้ายซ้ายไปดิ
โจ
ไปอ้อนกันอยู่สองคนน่ะไปแอบฟังดินั่นนั่นนั่นตรงไปดิ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูเดินไปเดี๋ยวกูเดินไอจุก
มามามา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยเหี้ยไม่ต้องแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามึงจะขนาดนี้ <laughs> กูไม่ต้อง ไม่ได้ยินไม่ได้ยินมันกระซิบเขากระซิบกันอยู่อ่ะ
ใส่แว่นแล้วมันไม่ใช่แว่นสายตาใช่ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวไอ้เหี้ยได้ยินละ เหมือนเขาคุย
มันหายากเหรอมันมีแค่สามสิบกว่าเองนะ
วิปเปอร์กันอะ คุยแบบ ไอ้ได้ยินละ เห็นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยจุกมันขับไปอย่างนั้นอะ
แอบแอบแอบเดี๋ยวมันเห็นแอบ ขึ้นมาไอ้โง่
ไหนมึงไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ย
มองไม่เห็นไอ้สัตว์เขาเห็นมึงแล้วแหละไอ้เหี้ยมึงลงไปอย่างนั้นนะไอ้สัตว์
เออไม่มีใครเห็นไม่มี
คุย แม่ง อืมเนียนมากมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
ไง ทำท่าเดินเดินหนีก่อน เฮ้ยอยากเล่นเลซีว่ะ
อย่าพึ่งไปไปหกร้อย
เท่าไหร่วะ ไม่มีตังค์
โหเขาไม่เห็นมึงเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวเงียบ ได้ดินี่จะเดินอ้อมตรงเนี้ย
จะถึงวันไหนแล้วเนี่ย
ก็จะถึงก็ต่อเมื่อคุณอ้อนเราดี
ไอ้จุกตอนเนี้ยเราแม่งเหมือนอากาศอะตอนเนี้ย
ๆไม่งั้นเราเข้างานแล้วนะ
เอ๊ะ
ไม่งั้นเราไปทำงานแล้วนะ
เขาไม่รู้ว่าเราอยู่
ไม่เอา
ที่เราแอบอู้อยู่นะ
ควรเดินท่านี้จริงอ่ะ มันท่านี้มันสำหรับคนว่างนะ
อืม <laughs> แค่เราว่าง <laughs> ว่างรอเธออะ หยอก
อย่ามา
ได้ยินไม่ได้หิว
จะถึงแล้วเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวคน
ไอ้แจ็คกี้มันร้าย
อย่าเล่นตัวไปได้ไหม
ไม่ได้เล่นตัว
เธอต้องหัดอ้อนให้เป็นนะรู้เปล่า
ทำไมอ่ะ
สาวๆชอบไง ก็ได้ข่าวว่าคุณจะเป็นบังนี่
หึ อุ้ย
<laughs> มันชอบต่อยวะ
เราแม่งเหมือนบริการเลยอะตอนเนี้ย
ไปเร็ว
คน
หึ
เดี๋ยวเถอะคะ ไม่งั้นเราเรียกเธอว่าเธอนะ
ไม่เอา
เฮ้ยเรียกเธอแล้วว่าไอ้สักพักว่าเรียกที่รักชัวร์เลยว่ะไอ้จุก
เธอ
เอ๊ะเออเอออ่ะ
ไม่อ้อนจริงอ่ะ ไม่อ้อนจริงอ่ะ จะถึงแล้วนะ
<laughs>
เจออะไร
อ่อนว่ะ
ได้ยินได้ยินเขาไม่รู้เขาไม่รู้อะไรอยู่นี่เบาๆ
มันไม่เห็นเราหรอกมันไม่เห็นเราหรอกไอ้เหี้ยเราโคตรเนียนอะตอนเนี้ยเนียนสัตว์อะ
เขาคิดว่าเราเป็นเด็กแว้นแว้นอะไรเงี้ย
หัวเราะอะไร
อืม
ไม่มีอะไรครับ
ประโยชน์บ้างหรือยัง
อยู่คุณเรียกว่าเป็นประโยชน์ไหมครับ
หึไม่มีประโยชน์
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้าเราไม่มี
ก็มาแบบ ขัดเวลาทำงานคุณไงก็เป็นประโยชน์สำหรับเราไง
เรา เรา <laughs> เราไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าคุณไม่อ้อนเราจะกลับไปทำงาน
ร้านเสื้อผ้าอยู่ข้างในเอง
อึบ อึบ <laughs> ไม่ถึงอะ จะอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าคุณจะแบบรู้สึกไงเนี่ย
เอาได้จะถึงอยู่แล้ว
ปั่นปั่นวะ <laughs> เดี๋ยวเดินอ้อมอีกซอยหนึ่ง
โอ้โห
จนกว่าว่า จะมีเขาอ้อนอ้อนหวานหวานๆออกมา
เชื่อ ไม่เขาบอกเขาไม่สนใจเราเลยนะเว้ยเห็นปะเหมือนเราไม่มีตัวตนนะไอ้เหี้ย
บอกว่าคุณหมอครับ
เหมือนตอนนี้ผมกับไอ้จุกไม่มีตัวตนน่ะคือเขาเดินไม่สนใจเลยอ่ะ
คุณหมอครับ
ว่าไงคะ เดี๋ยวกลับแล้วเนี่ย
ไอ้จุกเดี๋ยวชนขับดีๆไอ้เหี้ย ตอนนี้เราใช้วิชาล่องหนอยู่
เอ้า
มันเปอร์ไอ้แจ็คมันเปอร์
เอ้ยเอา
คุณหมอครับอะไร
แจ็ควิปเปอร์ไอ้แจ็ควิปเปอร์
ไอ้ยกูลืมกูลืมโทษโทษโทษไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขารู้โทษ
หึ
คุณหมอครับอะไร
ไอ้แจ็ควิปเปอร์ไอ้แจ็ควิปเปอร์
ไม่เอา
เรากูได้ยินกูได้ยินอยู่
เออเบาเบาเบาเดี๋ยวมันรู้ว่ามาแถวนี้
เออ
ของั้นไปฟังคนอื่นอ้อนก็ได้
ว่า มันไม่รู้หรอกว่าเรามาตามมาเนี่ย
โอ้โห
อย่าเย็นอย่าเย็น คุณหมอครับเร็ว คุณหมอครับ คุณหมอครับ
ขอร้องเฮ้ย
พอละไม่แกล้งละโอเคโอเค
มันมันยิ้มมันยิ้มหน้าคอมไม่มันยิ้มอยู่หน้าจอสตีน
เออ
<laughs> เออ
และไอ้บาเทอร์เนี่ยไอ้ตัวลายเมืองเวิร์กพอยต์เนี่ย
จิกขายว่ะดูละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาในร้านค้าปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเด็ก เป็นเด็กแฟนกันเหรอ
หึ
อ๋อมีปลาพามาเปลี่ยนชุดด้วยอ่ะไอ้โจ
เบาๆจีสติงจีสติง
<laughs> จิสติ
อะไรนะ
ไอ้จูเบาๆที่พูดดังไอ้เหี้ยเขาได้ยินไอ้เหี้ย
ลายลูกไม้อย่างเงี้ย ลายไม่ลายลูกไม้อย่างเงี้ยลายจีสติงอย่างเงี้ยน้อง
ไปถึงให้เขาใส่เหรอ
สีชม สีชมพูอย่างเงี้ยสีม่วงอย่างเงี้ย
ใช่ไหนดีครับ
ใส่อันไหนก็ไม่ดูดีขึ้นอ่ะใส่ไปเถอะ
โห
นั่นปากกันอ่ะเฮ้ย
โหแรง
เอาเห็นเราใช้อะไรพูดอ่ะ
เออถ้าขี่คอเดินไปด้วยคงไปแล้วอ่ะ <laughs> ขี่คอไปด้วยเลยอ่ะ
อืม
กลายเป็นผีเลยอ่ะ
แต่ปากดูยาวๆนะครับวันนี้
ยาวไง
มันด่าเขาปากหมาเปล่าวะ
เออดูดิ
โจ
เมื่อกี้เราออด เมื่อกี้ก็ออดอ้อนเราอ่ะดูดิพอต่อหน้าเพื่อนก็เป็นไง ใช่ป่ะคะเธอ
ตัวร้ายเวิร์กพอยต์ <laughs> ตัวร้ายโคราช
อ๋อได้ยินไหม
สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับ น้องตั้มปะสวัสดีครับน้องตั้ม
ฮัลโหลมีใครได้ยินมานาไหมอ่ะ ได้ยินไหม
เงียบไว้เงียบไว้เขาไม่รู้เขาไม่รู้เราตามมาเงียบไว้ ไอ้จุกเงียบไว้ เขายังไม่รู้ว่าเราตามมา
เออ เขาไม่รู้เลยอย่างเนี้ย
เออ
ได้ยินนะครับ
ได้ยินแล้วเพิ่งได้ยินเมื่อกี้
อ๋อ เราตาแดงอ่ะ ขออนุญาตหยอดตาหน่อยครับ
เสียงเครื่องมึงดังไงไอ้จุก
ได้ดิมา อืมอยากให้หนึ่งทีสองที
อุ๊ย
<laughs> เป็นไงคะดีขึ้นยัง
ดีครับดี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 ต่อไปนะ
คนว่าเราปากมาเหรอ
หึ
เมื่อกี้อะไรปากยาว
ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่ได้พูดนะ
ๆต่อหน้าเพื่อนเราว่าเรานะทีเมื่อกี้อยู่กันสองคนนะพูดออดอ้อนใช่
ใคร
ให้อ้อนให้พามาเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเมื่อกี้
จะพูดทำไม
จิกเมาส์จิกเมาส์แล้วอ่ะ
อ๋อพูดไม่ได้เหรอ
เมาส์พังแล้วมั้งจิกอ่ะ
เจอตัวนี้เท่ไหมครับ คนมันเท่ใส่อะไรก็เท่ อยู่แล้ว
เอากระจกหน่อยไหม
ลายจริงๆคนนี้
เอากระจกหน่อยไหม
เอามาทำอะไรครับ
ลายสุด
<laughs> ลองดูว่าสภาพตัวเองเป็นไง
โอ้โห สภาพเลยเหรอ
ไปไหนกันเนี่ย
ผมมามาหาคุณ
สองคนนั้นนะ
น่าจะมาหาผมแหละ
ๆสองคนไหน
เขาไม่เห็นเราได้ไงวะไอ้โจ
เขาเขาไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเรา
เออเขาไม่ใช่หมายถึงเราใช่ไหม
ไม่ได้หมายถึงเราเรามาแว้นแถวนี้อยู่แล้วปกติไอ้เหี้ยก็พูดไป
เออ เขาไม่รู้นะเออเขาอาจจะคิดว่าเป็นเด็กแว้นมาซื้อเสื้อลาคอสกุชชี่แล้วก็เก้าแบบนี้นะ
เออโฮองโฮเอ็มมาซื้อ
อืม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
ซื้อเอ็มลงเกลือนะ
เซอร์เซอร์พอไหมครับ
อะไรนะ
เซอร์พอไหม
อยากเป็นอยากเป็นเด็กเสิร์ฟ
แม่งเซอร์นะเว้ยแม่งเซอร์นะเว้ยแต่เซอร์ถุนนะไม่ใช่เซอร์ธรรมดาเซอร์ถุน
ใช่เสิร์ฟถุน
ฮะ
เจอถึง
ไม่ได้เสิร์ฟธรรมดาเสิร์ฟถุนน่ะ
โอ้โหไอ้จุกก็พูดไอ้เหี้ย
อยู่ต่อหน้าเพื่อนเราด่าเรานะ
มึงก็พูดเกินไอ้เหี้ย
อยู่กันสองคนไม่เห็นด่าเราเลย
อะไรไม่สม่ำเสมอคือต่อหน้าเพื่อนเราก็ด่า
คือไม่จริงอ่ะ
เออจริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยสะทุน
พาไปอาบน้ำหน่อยครับ
โอ้โห
โอ้โห พาไปทุกอย่างเลยให้ถูสบู่
พาไปอาบน้ำ
ใช่
ด้วยนะคะ
ด้วยไอ้จุก
ไม่เอาแต่ถูเอง
พี่ขอเจาะรูหนึ่งรูแล้วกัน
เอาไปอาบน้ำที่ไหนอะ
ที่ที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ๆครับ
อืมใกล้สุดน่าจะโรงพยาบาล
สองรูไปเลยละกันไอ้จุกกูดูด้วย
ท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำใกล้สุดท่อระบายน้ำ
ได้ค่ะได้ไหนตรงไหนอะพี่จุก
หลังสอนอหลังสอนอหลังสอนอท่อระบายน้ำ
นี่ไงสอนอไอเนี่ยเออหลังสอนอไปปะไปปะ
ไม่
ได้ได้ตรงนั้นมีน้ำตรงนั้นมีน้ำ
แต่มันชอบอาบ ไม่ไอ ไอไอแจไอแจมันชอบอาบน้ำคำ
อะ <laughs> คำเลยเหรอ
เออน้ำคำเนี่ย
เหมาะกับเขาดีนะอืมตรงไหนมีน้ำคำอะคะ
น้ำท่อระบายน้ำท่อระบายอ่ะให้มันไปเกลียกกันเล่นแถวท่อระบายนะ
ได้ได้ได้หลังโรงพยาบาลมี
อืม
ตามไปตามไปเนี่ยตามอยู่เนี่ย
เราหิ้วลูกกอกเลยอะคน
ตามแบบว่าเกาะติดเลยเนี่ย ถ้าขี่คอได้ขี่ไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยขี่ไม่ได้
กลับโรงพยาบาลแล้วนะไหนลองอ้อนแบบเหมือนตอนมาดิคุณ ไปนะคุณหมอครับอะไรนะเมื่อกี้
ไม่มี
ขอบคุณ follow ด้วยนะครับ
ไม่มีอะไรเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีสี่ร้อยห้าร้อยคนนะน่าจะมาจากแจ็คใช่ไหมขอบคุณแม่นะครับใครใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยก็ดีนะฮะใครที่เข้ามาแล้ว
ไม่มีอ่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
อาทิตย์นี้ซื้อดีกว่าไอเดซีกูเล่นอาทิตย์เนี้ย
เออว่าไงริชาร์ด
ทำอะไรอะ
เหรอ
ไม่ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ใช่ของเราครับ
มารับหน่อยดิ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไม่
วางบอก ไม่ใช่หนีตำรวจเออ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 
ไม่ว่างไม่ว่างเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไป
ไม่
ซื้อบือ
ไอ้ช้าแม่งโทรมาขัดอีกเหี้ย มาดูเจมาดูแจ็คนัวแหละดูออก เชี่ยถ้านัวแล้วคนดูเยอะขนาดนี้คุณนัวบ้างดีกว่าปะเนี่ย แม่งแต่ว่าเสียวหลังอ่ะเสียวหลังเข้าอ่ะ ไม่อยากไม่กล้านัวแบบนี้ว่ะ
เนี่ยแก๊งเธอแก๊งอะไรอะขอทานเหรอ
เสี่ยงอ่ะมันเสี่ยงต่อชีวิตตัวเองอ่ะ
ฮะ
คือถ้าแบบว่าคุยแบบคุยแป๊บๆแล้วไปอ่ะ
ที่เธอบอกไม่ทำงาน
รับสตรีมไปพูลวิลล่า
ได้แต่ถ้าถ้านัวแบบเนี้ยไม่ไหวว่ะ
ไปไหมครับไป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 เที่ยวพูลวิลล่า
แบบนี้มัน มันดูแบบว่า มันจริงจังอ่ะมันดูจริงจังมากเลยอ่ะแล้ว
อยากให้ไปด้วยเหรอ
ใช่ครับไปสามสิบห้าคนคนละเจ็ดพันห้าไปไหม
ยังไงก็แตกอ่ะยังไงก็แตกแน่ๆไอ้อะ หมายถึงผมมาแตก
ทำไมต้องสามสิบห้าคนอะ
เอาก็หารแบบน้อยๆหลักร้อยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ใครนะเว้ย
อืม
ต้องอยู่ลัทธิบังแล้วแหละ
มันจะอวดรวยมันจะอวดรวยโจโจจะอวดรวยเว้ยดูดิดูดิ
<laughs> เออ
แบบจะโชว์
อวดยังไงเขาก็อวดไม่ขึ้นหรอก
ปวดรวยเชี่ยอะไรไปสามสิบห้าคนมึงเออเปล่าวะ
ไม่มันจะโชว์มันจะโชว์ว่ามันไปสามสี่คนแล้วแบบหารกันเกือบหมื่นเงี้ยนะดูดิดูดิ
อวดยังไงเขาก็อวดไม่ขึ้นหรอกใช่ปะ
ป่า
โห
เลี้ยงเลี้ยงเด็กอะมีเด็กหลายคนอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ก็เราถึงให้คุณเลี้ยงนี่ไง
แต่เราเลี้ยงหลายคนนะ
หึ
เราเลี้ยงหลายคนนะ
ที่
เราเหงาแล้วเนี่ยไอโจเราเหงาแล้วเนี่ย
เวฟ เวฟมันขึ้นบันไดด้วยเหรอวะ
เออ
เออเหงาอ่ะน่าจะเหงาอ่ะเหงาจัดเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เราเหงาแล้วเนี่ยเราไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย ใจอะอยากเล่นเดซีเดี๋ยวจะซื้ออาทิตย์นี้แหละวันพุธเนี่ยแหละซื้อ
ระวังมันไอ้นี่นะเว้ยมันหมดโปรนะถ้าเลยปีใหม่แล้วอ่ะ
เออก็ใช่ไง
เฮ้ยจะเฉยปะ